เทพแห่งความตายเบอร์แรนเป็นอัจฉริยะที่เหลือเชื่อและไม่มีใครเทียบได้ซึ่งเกิดขึ้นจาก หนึ่งพันแปด ประเทศในจักรวาลและในการต่อสู้อัจฉริยะนี้แม้แต่ในการต่อสู้ระดับอัจฉริยะครั้งก่อนมันก็นานมาแล้วตั้งแต่มีตัวตนที่ผิดเพี้ยนเช่นนี้จากข้อมูลที่รวบรวมมาเทพแห่งความตายเบอร์รานนี้ได้ปรากฏภูตผีหลายร้อยตนไม่น่าเชื่อเลยหลัวเฟิงงอมองดูชายหนุ่มในชุดขาวพร้อมกับดาบยาวเปื้อนเลือดในระยะไกลและเขารู้ดีว่านึกในใจว่ายังอีกยาวไกลคู่ต่อสู้ของเบอร์เลนซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นอันดับหนึ่งในการจัดอันดับโดยรวมในครั้งนี้แบ่งตามระดับของว่านเซียหลิวชั้นที่สามคือร้อยสายไหลชั้นที่สี่วงเซียลีอาเป็นระดับสูงสุดของวิธีการลับของวงเซียลีอาแล้วการเคลื่อนย้ายทางไกลในตำนานเป็นเพียงตำนานเท่านั้นและความแข็งแกร่งที่แสดงโดยเบเรนนั้นใกล้เคียงกับชั้นที่สี่อย่างเห็นได้ชัดในระดับดาวฤกษ์เพียงแค่มองไปที่อัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบได้ซึ่งได้อันดับหนึ่งในการแข่งขันความสามารถหลายสิบครั้งงอก่อนหน้านี้เกือบทั้งหมดดีกว่าหลงจุนผู้อำมหิตแต่ก็ไม่ได้วิปริตขนาดนั้นเทพแห่งความตายแบรนท้าทายสวรรค์เกินไปแม้ว่าเจ้าแห่งโลกจะดำรงอยู่ในแง่ของสิ่งที่ยากที่สุดในการเข้าใจกฎดั้งเดิมของอวกาศหากคุณต้องการไปถึงระดับที่สี่ของว่านเซี่ยหลิวก็ไม่มีใครในล้านคนไม่มีใครในพันคนในหมู่หลอดโลกเป็นไปได้ว่าผู้ชายตัวเล็กๆที่มีเพียงระดับดารานั้นน่ากลัวมากไม่น่าแปลกใจที่การต่อสู้อัจฉริยะยังไม่เริ่มขึ้นและแม้แต่สิ่งมีชีวิตอมตะจำนวนมากก็ยังระบุได้ไม่ต้องสงสัยเลยครั้งแรกในการต่อสู้อัจฉริยะนี้คือเยาวชนที่สวมชุดขาวคุณฝึกเป็นอย่างไรบ้างเขาฝึกฝนได้อย่างไรหลัวเฟิงขมวดคิ้วเล็กๆนอนแม้ว่าฉันจะอาศัยร่างอวตารของเผ่านักฆ่าปีศาจในการฝึกฝนแต่ฉันก็ทำได้เพียงทะลวงผ่านลำธารสายแรกและยังมีหนทางอีกยาวไกลที่จะไปจากสายน้ำเก้าสายท้ายที่สุดแล้วกฎดั้งเดิมของอวกาศถูกระบุว่าเป็นกฎสองข้อที่ยากที่สุดพร้อมกับกฎดั้งเดิมของเวลาพี่ชายสาวสวยผมสีเขียวยาวสลวยหยิกธรรมชาติและเส้นสีเขียวบนใบหน้ากระซิบเขาเป็นยมทูตโบราณหรือเขาเป็นคู่ต่อสู้คนเดียวที่อาจารย์คิดว่าเราไม่มีโอกาสเอาชนะชายหนุ่มที่มีผมสีเขียวเหมือนกันและมีเส้นสายลับบนใบหน้าพยักหน้าจ้องมองชายหนุ่มในชุดสีขาวในระยะไกลเขาคือชายระดับดาวฤกษ์ที่เข้าใจกฎดั้งเดิมของอวกาศจนถึงความผิดปกติที่ลึกซึ้งอย่างยิ่งมีอยู่จริงแม้ว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาการจัดอันดับโดยรวมในการแข่งขันความสามารถไม่เคยผิดเพี้ยนไปอย่างไรก็ตามเฉียนสุยชายหนุ่มมองลงไปที่หญิงสาวข้างๆเขาแม้ว่าเราจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของแบรนด์เทพแห่งความตายแต่เราอยู่ในอันดับที่สองและสามในการจัดอันดับโดยรวมและพี่น้องของเราต้องการเพื่อให้ได้ชีเอ็นช่วยเข้าใจแล้วหญิงสาวพยักหน้าพี่น้องคู่นี้เป็นอัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบได้ซึ่งมาจากสถานที่ลึกลับซึ่งมีชื่อเสียงมากในการต่อสู้อัจฉริยะนี้ในจักรวาลอันกว้างใหญ่มีดาวเคราะห์บางดวงที่มีความลึกลับหรือมีชื่อเสียงมากดาวเคราะห์เหล่านี้ล้วนนอมีความแข็งแกร่งที่ไม่มีใครเทียบได้ซึ่งทำให้ผู้คนสั่นสะเทือนมันง่ายมากที่จะส่งกลุ่มสิ่งมีชีวิตอมตะดาวเคราะห์ชนิดนี้สามารถเรียกได้ว่าเป็นแกนกลางของประเทศในจักรวาลที่จัตุรัสกลางอัจฉริยะหลายแสนคนอดไม่ได้ที่จะมองไปที่ชายหนุ่มในชุดขาวซึ่งทำให้ชายหนุ่มในชุดขาวขมวดคิ้วเล็กน้อยและตรงเข้าไปในร้านอาหารเขาคือแบรนด์เทพแห่งความตายฉันไม่รู้จริงๆว่าเขาฝึกฝนอย่างไรไม่ว่าเลือดจะทรงพลังแค่ไหนเขาก็ไม่ควรนิสัยเสียขนาดนั้นฉันสงสัยว่าเขาไม่ใช่มนุษย์เลยการสนทนาดำเนินไปทั่วทั้งจัตุรัสในจัตุรัสกลางที่มีผู้มีความสามารถหลายแสนคนมารวมตัวกันร้านอาหารอันดับหนึ่งก็อยู่ในหมู่พวกเขาเมื่อเวลาผ่านไปผู้นำของทีมอัจฉริยะทุกคนใน หนึ่ง พันแปด ประเทศจักรวาลสิ่งมีชีวิตที่เป็นอมตะผู้ยิ่งใหญ่ต่างก็มาที่ร้านอาหารอันดับหนึ่งแห่งนี้ไม่ว่าจะที่ชั้นหนึ่งหรือชั้นสองเพื่อพูดคุยอย่างเป็นกันเองชายหนุ่มคนนี้ชื่อโบลันเป็นเพียงแค่ระดับดาวและมีความเข้าใจอย่างมากเกี่ยวกับกฎดั้งเดิมของอวกาศบางทีเขาอาจกลายเป็นเจ้าแห่งอวกาศในอีกร้อยยุคก็ได้หนทางยังอีกยาวไกลในการเป็นเจ้าแห่งอวกาศไม่ว่าจะมีอมตะกี่คนพวกเขาไม่สามารถเป็นเจ้าแห่งอวกาศได้หลังจากฝึกฝนมาหลายร้อยล้านปีเขายังห่างไกลเขาไม่สามารถแม้แต่จะเทเลตผ่านอวกาศด้วยร่างกายของเขาไม่ต้องพูดถึงการเป็นเจ้าแห่งอวกาศอาณาจักรจักรวาล หนึ่งพันแปด แห่งของเราไม่ได้สร้างผู้นับถือคนใหม่มาเป็นเวลานานแล้วแม้ว่าชายหนุ่มจะเป็นบุคคลที่หาได้ยากในการต่อสู้ระดับอัจฉริยะก่อนหน้านี้แต่เขาก็เป็นอัจฉริยะหากเขากลายเป็นอมตะที่ทรงพลังเทียบเท่ากับเราฉันเห็นด้วยแต่ฉันต้องการการกลายเป็นพื้นที่ที่น่านับถือนั้นมากเกินไปจริงๆดูเหมือนว่าคำว่าเจ้าแห่งอวกาศได้สัมผัสกับเป็นเนลินกลุ่มใหญ่ที่ทรงพลังและเป็นอมตะที่อยู่รอบตัวพวกเขาและพวกเขาทั้งหมดก็คัดค้านฮ่าฮ่าฮ่าคุณกำลังคุยอะไรกันมันมีชีวิตชีวามากเสียงดังก้องไปทั่วชั้นหนึ่งและชั้นสองของร้านอาหารหมายเลขหนึ่งและสิ่งมีชีวิตที่เป็นอมตะทั้งหมดบนชั้นหนึ่งก็หันศีรษะไปมองที่ทางเข้าหลักของร้านอาหารมีชายคนหนึ่งสวมชุดคลุมสีเขียวธรรมดาธรรมดาเขามีใบหน้าหล่อเหลาแต่ศีรษะของเขาปกคลุมไปด้วยเกล็ดสีม่วงและดวงตาของเขาก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มคนทั้งหมดยืนอยู่ตรงนั้นราวกับว่าเขาไม่มีตัวตนราวกับว่าเขาไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาและพื้นที่เดียวกันกับอมตะคนอื่นๆที่มีอยู่สิ่งมีชีวิตอมตะหลายร้อยตัวในชั้นแรกทั้งหมดยืนขึ้นรวมทั้งกรอบเกล็ดยักษ์ย้ายสิบสามทั้งหมดโค้งคำนับเพื่อแสดงความเคารพท่านหลอดผู้เป็นอมตะนับร้อยโค้งคำนับครั้งนี้บริษัทจักรวาลเสมือนของฉันกำลังจัดการแข่งขันความสามารถและประเทศจักรวาลหลักทั้งหมดให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ในนามของบริษัทจักรวาลเสมือนจริงของเราฉันอยากจะแสดงความขอบคุณชายในชุดคลุมสีเขียวและเกล็ดสีม่วงยิ้มนี่คือสิ่งที่เราควรทำเสียงอมตะดังขึ้นจากชั้นหนึ่งไปยังชั้นสองใช่บุรุษชุดเขียวเกล็ดม่วงยิ้มและพยักหน้าพวกเจ้าคุยกันต่อไปแล้วข้าจะโทรหาคนหนุ่มสาวเหล่านั้นในภายหลังหลังจากพูดชายในชุดสีเขียวเกล็ดม่วงก็หันหลังกลับและจากไปรอจนกว่าเขาจะจากไปอมตะหลายร้อยคนที่ชั้นหนึ่งและอมตะหนึ่งคนที่เดินลงมาจากชั้นสองอย่างต่อเนื่องเริ่มพูดมันกลายเป็นดาบเก้าดาบที่น่านับถือฉันได้ยินมาว่าหลอดเก้าดาบอยู่ในอาณาจักรลับของจักรวาลภายในอาณาเขตของกลุ่มจักรกลฉันไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะเป็นประธานในสงครามครั้งนี้เมื่อพูดถึงเมื่อหลายแสนปีก่อนเซียนเก้าดาบยังคงอยู่ในระดับดาราและเขายังเข้าร่วมในการต่อสู้ระดับอัจฉริยะด้วยในเวลานั้นประมุขเป็นคนแรกในช่วงเวลานั้นในเวลานั้นสร้างความตื่นตะลึงให้กับทุกประเทศในจักรวาลแต่ไม่น้อยไปกว่าชายหนุ่มที่ชื่อเบอรานในตอนนี้แล้วพรสวรรค์และหนทางสู่การเป็นอมตะนั้นเต็มไปด้วยขึ้นและลงและเจ้าแห่งโลกจำนวนมากได้ล้มลงก่อนถึงเกณฑ์สุดท้ายเบเรนต้องผ่านการทดลองมากมายขึ้นขึ้นลงลงหากต้องการบรรลุความเป็นอมตะนับประสาอะไรกับเรื่องยากกว่าเท่าประมุขอวกาศหมื่นเท่าอมตะเหล่านี้น่าอายมากแต่ละคนมีอำนาจสูงมากในประเทศจักรวาลของตนและพวกเขาล้วนเป็นบุคคลชั้นหนึ่งภายใต้คำสั่งของราชาแห่งจักรวาลดาวเคราะห์และดวงดาวบางดวงสามารถถูกทำลายได้เพียงแค่พลิกมืออย่างไรก็ตามหากเขาสามารถเป็นที่เคารพนับถือได้เขาก็มีความสามารถในการครอบครองทุ่งดวงดาวขนาดใหญ่และสร้างอาณาจักรแห่งจักรวาลเมื่อเจ้าแห่งอวกาศโบกมือดวงดาวก็เคลื่อนและที่ว่างก็เปลี่ยนไปดาวเคราะห์ต่างๆที่เรียกว่าดาวเคราะห์นั้นเป็นเหมือนลูกหินแก้วที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาตอนค่ำหลัวเฟิงกำลังดื่มเครื่องดื่มในร้านอาหารแห่งหนึ่งที่จัตุรัสกลางจู่ๆก็มีเสียงหนึ่งเข้ามาในจิตสำนึกของเขาผู้เข้าร่วมทั้งหมดในจักรวาล หนึ่ง พันแปด จักรวาลมารวมกันที่จัตุรัสกลางหลัวเฟิงที่หมดสติลุกขึ้นยืนไม่ใช่แค่เขาทุกคนอัจฉริยะในร้านอาหารกำลังยืนหยัดอัจฉริยะหนึ่งล้านแปดพันคนบินลงมาจากท้องฟ้าหรือบินออกจากอาคารที่พักอาศัยหรือรวมตัวกันจากขอบของจัตุรัสกลางไปยังศูนย์กลางอัจฉริยะนับล้านเพียงชั่วครู่มีอัจฉริยะหนึ่งล้านแปดพันคนจัดตั้งทีมสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ที่เป็นระเบียบยืนอยู่บนจัตุรัสกลางจากนั้นอัจฉริยะนับล้านก็ตื่นขึ้นเกิดอะไรขึ้นหลัวเฟิงตื่นขึ้นอย่างตกใจเฮ้ทำไมคุณมาอยู่ที่นี่ฉันยังอยู่ในบ้านเมื่อกี้นี้อัจฉริยะหลายล้านคนทั่วทั้งกลุ่มล้วนตกตะลึงแม้แต่เทพแห่งความตายเบอร์แรนก็มีสีหน้าตกตะลึงเช่นเดียวกันในเวลานี้มีสิ่งมีชีวิตอมตะ หนึ่งพันแปด ตัวยืนอยู่หน้ากลุ่มสิ่งมีชีวิตอมตะเหล่านี้แสดงการบีบบังคับตามธรรมชาติและการบีบบังคับของอมตะที่ทรงพลังนับพันทำให้ผู้คนนับล้านทั่วทั้งกลุ่มเงียบลงทันทีไม่มีใครกล้าส่งเสียงยินดีต้อนรับสู่การแข่งขันความสามารถสูงสุดที่จัดขึ้นโดยบริษัทจักรวาลเสมือนจริงของเราเสียงอันอ่อนโยนดังแว่วมาเข้าหูทุกคนทุกคนมองด้วยความตกใจกลางท้องฟ้าซึ่งแต่เดิมว่างเปล่ามีชายสวมเสื้อสีน้ำเงินและมีเกล็ดสีม่วงบนศีรษะปรากฏขึ้นเขามีรอยยิ้มบนใบหน้าแต่ยืนอยู่กลางอากาศดูเหมือนราชาเทพเจ้าโบราณออร่าจางๆโดยธรรมชาติของเขาทำให้คนหนุ่มสาวหลายล้านคนยอมจำนนโดยไม่สมัครใจและแม้ว่าชายร่างเปลือยจะมองเห็นชายในชุดคลุมสีเขียวได้ในระยะไกลแต่มันทำให้อัจฉริยะทุกคนรู้สึกราวกับว่าผู้ยิ่งใหญ่ผู้ยิ่งใหญ่นั้นไม่ได้อยู่ในพื้นที่เดียวกับตัวเขาเองงอความสับสนในการอวกาศแบบนั้นทำให้ผู้คนรู้สึกอึดอัดมาก หนึ่งพันแปด ประเทศในจักรวาลแต่ละประเทศในจักรวาลเลือกผู้มีความสามารถเป็นพันคนและมีอัจฉริยะทั้งหมดมากกว่าหนึ่งล้านคนชายในชุดสีเขียวยืนอยู่ในความว่างเปล่ามองลงไปที่อัจฉริยะนับล้านที่อยู่เบื้องล่างด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนขอองค์เราบริษัทจักรวาลเสมือนเพื่อเลือกคนที่แข็งแกร่งที่สุด หนึ่งพัน คนจากในหมู่พวกคุณและดูดซาบพวกเขาเข้าสู่แกนหลักของบริษัทจักรวาลเสมือนจริงของเราคุณนับล้านแข่งขันกันเพื่อชิงตำแหน่ง หนึ่งพัน ตำแหน่งพรุ่งนี้พวกคุณทุกคนจะเข้าสู่พื้นที่ทดลองตามลำดับบริษัทจักรวาลเสมือนของเราได้เตรียมพื้นที่ทดลองมากกว่าหนึ่งล้านแห่งสำหรับคุณหนึ่งแห่งสำหรับคุณแต่ละคนมีหอคอยทดลองเจ็ดแห่งในพื้นที่ทดลองแต่ละหอคอยมีเจ็ดชั้นเริ่มจากหอคอยทดลองแห่งแรกผ่านชั้นเจ็ดของหอคอยทดลองแห่งแรกจากนั้นไปที่หอคอยทดลองแห่งที่สองจนกว่าเจ้าจะตายและถูกไล่ออกจากพื้นที่ทดลองตามผลลัพธ์ของคุณในพื้นที่ทดลองคำนวณคะแนนอันดับหนึ่งถึงหนึ่งศูนย์ศูนย์ไม่ต้องคัดซ้ำถูกดูดกลืนโดยตรงโดยบริษัทจักรวาลเสมือนของเราในฐานะสมาชิกหลักและได้รับหนึ่งร้อยอันดับลำดับหนึ่งร้อยหนึ่งลำดับเจ็ดสามศูนย์ศูนย์ เจ็ดสองศูนย์ศูนย์คนนี้จะสู้กันบนสังเวียนเพื่อชิงตำแหน่งเก้าร้อยคนสำหรับการกำจัดทั้งหมดหลังจากเจ็ดสามศูนย์ศูนย์คำพูดของชายชุดเขียวทำให้อัจฉริยะหลายล้านคนด้านล่างตกตะลึงครั้งนี้มีทั้งหมดหนึ่งล้านแปดพันคนซึ่งหมายความว่าในพื้นที่ทดลองเพียงแห่งเดียวมีคนมากกว่าหนึ่งล้านคนถูกกำจัดการดำรงอยู่ที่ลึกลับและทรงพลังซึ่งเป็นตัวแทนของบริษัทจักรวาลเสมือนที่จากไปหลังจากการประกาศสั้นๆแม้ว่าหลัวเฟิงและคนอื่นๆจะงงงวยแต่พวกเขาก็ทำได้เพียงกลับไปที่อาคารหมายเลขศูนย์แปดสองห้าเพื่อพักผ่อนเช้าวันรุ่งขึ้นทุกคนโปรดเตรียมตัวให้พร้อมการเทเลตแบบรวมจะดำเนินการในเร็วๆนี้และผู้เข้าร่วมทั้งหมดจะถูกส่งไปยังพื้นที่ทดลองของตนเสียงที่ชัดเจนและไพเราะก้องไปทั่วพื้นที่ของเครื่องบินและเหล่าอัจฉริยะทุกคนในอาคารหนึ่ง พันแปดร้อย หลังตื่นแต่เช้าเพื่อรอการกำจัดครั้งแรกนี้กำจัดก่อนแล้วจึงรบชี้ขาดแต่ในแง่ของความโหดร้ายเห็นได้ชัดว่าการทดลองกำจัดนั้นยิ่งทำให้ใจสลายบ้าไปแล้วโชคดีนะหลัวเฟิงและเด็กหนุ่มผมเขียวเฟิงหลุนให้กำลังใจซึ่งกันและกันพลังแปลกประหลาดที่มองไม่เห็นลงมาบนพื้นที่ทั้งหมดของเครื่องบินทำให้อัจฉริยะรุ่นเยาว์ทั้งหมด หนึ่งล้านแปดพัน คนในพื้นที่ทั้งหมดของเครื่องบินถูกเทเลตออกไปในทันทีสำหรับสิ่งมีชีวิตอมตะในพื้นที่นี้และพนักงานบริการร้านอาหารพวกเขาไม่มีอิทธิพลเลยนี่คืออุกกาบาตรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดใหญ่ยาวเกือบหนึ่งร้อยกิโลเมตรที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวในจักรวาลหลัวเฟิงปรากฏตัวบนอุกกาบาตมองไปรอบๆมีดาวดวงเล็กๆอยู่ไกลออกไปและดาวเคราะห์ไร้ชีวิตธรรมดาที่อยู่ไม่ไกลจากเขาเขาอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจและพูดด้วยรอยยิ้มจักรวาลเสมือนจริงได้สร้างดาวเคราะห์หลายล้านดวงพื้นที่ทดลองพื้นที่ทดลองสามารถเป็นจริงได้มีหอคอยทดลองเจ็ดแห่งที่สร้างขึ้นบนอุกกาบาตที่ลอยอยู่ในจักรวาลหอคอยทดลองแต่ละแห่งสูงเท่ากับภูเขาลูกใหญ่สูงมากกว่าสิบกิโลเมตรและมีรัศมีหลายกิโลเมตรหอคอยทดลองเจ็ดแห่งครอบครองตำแหน่งที่แตกต่างกันของอุกกาบาตขนาดใหญ่นี้หลัวเฟิงมองลงไปที่ข้อมือของเขาและมีหน้าจออยู่บนข้อมือของเขาเหมือนกับการคัดเลือกเบื้องต้นในแกนผู้เข้าร่วมหลัวเฟิงจากอาณาจักรแกนุคะแนนศูนย์อันดับไม่มีพื้นที่ทดลองตั้งอยู่เลขที่ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สาม เจ็ด แปด มีหอคอยทดลองเจ็ดแห่งในพื้นที่ทดลองและแต่ละหอคอยมีเจ็ดชั้นในหอคอยทดลองแรกแต่ละชั้นจะได้รับคะแนนสูงสุด หนึ่งหมื่น คะแนนหากคุณทำสำเร็จทั้งเจ็ดชั้นคุณจะได้รับมากถึง เจ็ดหมื่น คะแนนในหอคอยทดลองที่สองแต่ละชั้นสามารถรับคะแนนได้มากถึง หนึ่งแสน คะแนนหากคุณทำสำเร็จทั้งเจ็ดชั้นคุณจะได้รับมากถึง เจ็ดแสน คะแนนในหอคอยทดลองที่สี่แต่ละชั้นสามารถรับคะแนนได้มากถึงสิบล้านคะแนนหากคุณทำสำเร็จทั้งเจ็ดชั้นคุณจะได้รับมากถึงเจ็ดสิบล้านคะแนนในหอคอยทดลองที่เจ็ดแต่ละชั้นจะได้รับคะแนนสูงสุด หนึ่งพัน ล้านคะแนนหากคุณทำสำเร็จทั้งเจ็ดชั้นคุณจะได้รับมากถึง เจ็ดพัน ล้านคะแนนหมายเหตุเมื่อคุณตายการทดลองจะสิ้นสุดลงมีสองวิธีในการผ่านแต่ละชั้น หนึ่ง ฆ่าเป้าหมายทั้งหมดในชั้นนี้เพื่อรับคะแนนสูงสุดและถูกส่งไปยังชั้นถัดไปโดยตรงสองหากคุณไม่สามารถสังหารเป้าหมายทั้งหมดได้หลังจากผ่านไปสิบวันหากคุณยังมีชีวิตอยู่และยังไม่ตายคุณจะถูกส่งไปยังชั้นถัดไปโดยตรงเพื่อดำเนินการทดลองต่อไปเมื่อผู้เข้าร่วมทั้งหมดเสียชีวิตการทดลองสิ้นสุดลงและอันดับสุดท้ายจะถูกตัดสินด้านล่างนี้คือรายชื่อ leaderboard มันบ้าไปแล้วหลัวเฟิงมองไปที่หน้าจอและอดไม่ได้ที่จะส่ายหัวทุกคนตายแล้วการพิจารณาคดีจบลงแล้วหมายความว่าอย่างไรที่ไม่มีใครสามารถฝ่าด่านทดสอบทั้งเจ็ดได้เห็นได้ชัดว่าหอคอยทดลองนั้นยากมากบริษัทจักรวาลเสมือนจริงมั่นใจว่าผู้เข้าร่วมในสงครามทั้งหมดจะต้องตายมันค่อนข้างคล้ายกับการคัดเลือกเบื้องต้นของจักรวาลแกนุแต่ครั้งนั้นมันถูกจัดอยู่ในอันดับโลกเพียงพื้นที่เดียวหรือพื้นที่โลกที่แยกออกจากจักรวาลแกนุแต่คราวนี้บรรดายอดฝีมือของ หนึ่งพันแปด จักรวาลพวกเขารวมตัวกันผู้แข็งแกร่งเปรียบเสมือนก้อนเมฆและหลังจาก เจ็ดพันสามร้อย พวกเขาจะถูกกำจัดโดยตรงหลัวเฟิงขมวดคิ้วและคิดอย่างชัดเจนหอคอยทดลองแห่งแรกควรจะค่อนข้างง่ายและหลังจากนั้นจะยากขึ้นมันบอกว่ามีสองวิธีในการผ่านแต่ละชั้นวิธีหนึ่งคือต้องฆ่าเป้าหมายทั้งหมดแล้ว tele วิธีที่สองคือเอาชีวิตรอดเป็นเวลาสิบวันมันจะถูก tele โดยอัตโนมัติในเวลานั้นดวงตาของหลัวเฟิงสว่างขึ้นไม่ได้กล่าวคือในแต่ละชั้นสามารถอยู่ได้ไม่เกินสิบวันหอคอยทดลองที่มีเจ็ดชั้นจากนั้นในหอคอยทดลองคุณสามารถอยู่ได้ถึงเจ็ดสิบวันหลัวเฟิงอดไม่ได้ที่จะแสดงความดีใจบนใบหน้าของเขา เยี่ยมมากด้วยวิธีนี้จะมีเวลาหนึ่งปีสำหรับหอทดสอบทั้งห้าตอนนี้คุณขาดอะไรมากที่สุดเวลาสัตว์เขาทองทะลุทะลวงไปถึงระดับจักรวาลและจากนั้นพรสวรรค์ของมันก็ระเบิดและจากนั้นมันก็เริ่มเข้าใจสนามและเริ่มศึกษากฎดั้งเดิมของทองคำและโคลนของงอเผ่านักฆ่าปีศาจเพิ่งถือกำเนิดขึ้นเมื่อปลายเดือนตุลาคมปีที่แล้วและมันได้รับการฝึกฝนไม่ถึงหนึ่งปีถ้าคุณให้เวลาตัวเองอีกปีมันจะแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอนมาทำแบบนี้กันเถิดหลัวเฟิงตัดสินใจตอนแรกฉันไม่ได้เร่งรีบให้อวตารของเผ่านักฆ่าปีศาจตัวจริงฝึกฝนอย่างจริงจังและพยายามอย่างเต็มที่เพื่อพัฒนาความแข็งแกร่งของฉันยิ่งความแข็งแกร่งของฉันสูงขึ้นเท่าไหร่แล้วพื้นที่ทดลองนี้จะไปได้ไกลขึ้นและไกลขึ้นอย่างแน่นอนอืมบางทีอันดับอาจจะต่ำมากในตอนเริ่มต้นแต่ไม่ต้องเร่งรีบสิ่งสำคัญคืออันดับสุดท้ายฉันจะมาที่นี่และค่อยปล่อยพลังออกมาในตอนท้ายหลัวเฟิงยิ้มหลัวเฟิงกลายเป็นลำแสงและบินไปที่หอทดลองแห่งแรกมีป้ายหนึ่งที่เสาประตูตรงทางเข้าหอทดลองซึ่งสูงกว่าสิบกิโลเมตรมันเป็นหอทดลองแห่งแรกหลัวเฟิงเตรียมอาวุธกายสิทธิ์และชุดต่อสู้ทั้งหมดจากนั้นจึงเข้าไปในหอคอยทดลองแห่งแรกเพิ่งเข้าหอข้อความบนหน้าจอของหลัวเฟิงเปลี่ยนไปชั้นแรกของอาคารหลังแรก หนึ่งหมื่น ตัวแมมมอธกระหายเลือดทุกครั้งที่คุณฆ่าสัตว์ร้ายคุณจะได้รับหนึ่งคะแนนและคุณจะได้รับ หนึ่งหมื่น คะแนนหลังจากฆ่าพวกมันทั้งหมดซึ่งจะถูกส่งตรงไปยังชั้นสองหากคุณยังฆ่าพวกมันไม่เสร็จให้ใช้ชีวิตต่อไปอีกสิบวันแล้วส่งพวกมันไปที่ชั้นสองโดยตรงความตายการพิจารณาคดีสิ้นสุดลงแล้วที่ขอบของหน้าจอแขนยังมีเวลานับถอยหลังเห็นได้ชัดว่าเมื่อครบสิบวันมันจะถูกเทเลตโดยตรงเหมือนที่ฉันคิดไว้เลยหลัวเฟิงยิ้มงั้นมาเริ่มกันเลยในความเป็นจริงระบบสุริยะดาวอังคารสัตว์ประหลาดเขาทองยาวกว่าสิบเมตรเงยหน้าขึ้นและร้องอย่างตื่นเต้นแล้วกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดเขาทองในทันทีศึกษาวิธีการลับของอวกาศสมบูรณ์ต่อไปในฐานะที่รักของอวกาศมันเป็นความเพลิดเพลินอย่างหนึ่งสำหรับโคลนของเผ่านักฆ่าปีศาจที่จะศึกษาความลับของอวกาศความรู้สึกนี้ยอดเยี่ยมมากในจักรวาลเสมือนจริงมีสิ่งมีชีวิตที่เป็นอมตะ หนึ่งพันแปด ตัวในจัตุรัสกลางนั่งล้อมรอบตามความประสงค์การกำจัดพื้นที่ทดลองจะไม่เผยแพร่ต่อสาธารณะทั่วทั้งจักรวาลแต่จะเปิดเผยการเปลี่ยนแปลงรายการต่อสาธารณะเท่านั้นและการต่อสู้ครั้งสุดท้ายในอารีนาจะถูกเผยแพร่สู่สาธารณะอย่างไรก็ตามสิ่งมีชีวิตที่เป็นอมตะของประเทศใหญ่ในจักรวาลมีอำนาจในการดูการทดลองของผู้เข้าร่วมแต่ละคนผู้ชายคนนี้ชื่อโบลันโหดเหี้ยมจริงๆและเขารีบไปที่ที่หนึ่งทันทีที่เขามาถึงเร็วเข้าคะแนนของแบรนด์นี้เพิ่มขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์และแต้มยังตามหลังอันดับสองอยู่มากอมตะที่ทรงพลัง หนึ่งพันแปด สามารถดู leaderboard และดูสถานการณ์การทดลองได้อย่างง่ายดายตอนนี้พวกเขาเป็นตัวแทนของประเทศในจักรวาลของตนแน่นอนพวกเขาทั้งหมดหวังว่าอัจฉริยะในประเทศจักรวาลของพวกเขาจะตื่นตามากขึ้นเพื่อที่พวกเขาจะได้เผชิญสำหรับการดำรงอยู่เหล่านี้ด้วยปีนิรันดร์ศักดิ์ของใบหน้าเป็นสิ่งสำคัญมากไม่เป็นไรยักษ์ย้ายในชุดเกราะพยักหน้าเล็กน้อยนั่งอยู่บนเก้าอี้กว้างมองหน้าจอตรงหน้าเขาหลงจุนเขาคลิกที่การถ่ายทอดสดการพิจารณ์คดีปัจจุบันของรงจวินโดยตรงฉันเห็นชายหนุ่มผู้อำมหิตเท้าเปล่าขนาดใหญ่เดินอย่างแปลกประหลาดและรวดเร็วอย่างน่าประหลาดใจถือดาบไว้ในมือและฟันสัตว์ประหลาดสามตาขนปุกปุยคล้ายสิงโตมีปีกอย่างไร้จุดหมายนั่นคือสัตว์ร้ายที่ดุร้ายรอยยิ้มที่หายากปรากฏบนใบหน้าของยักษ์ย้ายในชุดเกราะเขาขมวดคิ้วเล็กน้อยเปล่งวิญญาณชั่วร้ายนี่หลัวเฟิงเขาไม่ทราบว่ามีชื่อของลูโอเฟิงอยู่ที่ด้านบนสุดของกระดานผู้นำในความรู้สึกของเขาลูโอเฟิงคนนี้อย่างน้อยสามารถไปถึง หนึ่งหมื่น อันดับแรกได้จากนั้นเขาก็คลิกที่รายชื่อแกนูของเขาและเห็นชื่อลูโอเฟิงชื่อโดยสังเขปชื่อลูโอเฟิงอันดับหนึ่งศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้าหนึ่ง ทำให้ชายชุดคลุมสงครามเผยแววตาดุร้ายในดวงตาของเขาไอ้งี่เง่าน้อยคุณกำลังทำอะไรอยู่เขาคลิกที่การถ่ายทอดสดของหลัวเฟิงและยักย้ายกรอบเกล็ดก็ขมวดคิ้วทันทีเขาไม่ได้ตั้งใจเลยผู้ชายคนนี้ใช้พื้นที่ทดลองเป็นสถานที่ฝึกไม่เพียงแต่ร่างอวตารของสัตว์เขาทองและกลุ่มนักฆ่าปีศาจเท่านั้นที่อยู่ในกระบวนการฝึกฝนแม้แต่หลัวเฟิงเองก็ยังดูดซับข้อมูลเชิงลึกจากอวตารทั้งสองอย่างต่อเนื่องรวมเข้ากับการต่อสู้ของเขาเองปรับปรุงและเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวเองอย่างต่อเนื่องอาคารแรกชั้นหนึ่งชั้นสองพวกมันจะอยู่เป็นเวลาสิบวันเสมอและจะสังหารเป้าหมายสุดท้ายเมื่อสิ้นสุดการนับถอยหลังเท่านั้นและเห็นได้ชัดว่าในบรรดาอัจฉริยะหลายล้านคนหลัวเฟิงไม่ใช่คนเดียวที่ทำสิ่งนี้มีอัจฉริยะหลายคนที่ต้องการใช้เวลามากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในขั้นตอนง่ายๆข้างหน้าเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้ตนเองนั่นเป็นเหตุผลที่หลัวเฟิงไม่ใช่คนสุดท้ายแต่ก็ใกล้เคียงกันนับถอยหลังถึงหนึ่งหรือ สองพันหกสิบ วันต่อมาหลัวเฟิงเข้าสู่ชั้นที่เจ็ดของหอคอยทดลองแห่งแรกบนชั้นที่หกก่อนหน้านี้ปรากฏว่าท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวขนาดใหญ่ช้างถูกจัดเรียงหลัวเฟิงอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจเมื่อนึกถึงชั้นก่อนหน้าพร้อมกันนั้นเขาก็มองลงไปที่หน้าจอข้อมือชั้นที่เจ็ดของอาคารหลังแรกเสือทำลายเสือเพื่อรับ หนึ่งหมื่น คะแนนซึ่งจะถูกส่งตรงไปยังชั้นแรกของหอคอยทดลองที่สองลูกเสือที่อ่อนแอที่สุดในความเป็นจริงเทียบได้กับเจ้าแห่งโลกและแม้กระทั่งหลายตัวก็เทียบได้กับการดำรงอยู่องค์ตลุกเสือกในหอคอยทดลองนี้ถูกลดขนาดลงตามสัดส่วนเพื่อปรับให้เข้ากับผู้ทดสอบคำแนะนำทำลายลูกเสือกให้เร็วที่สุดยิ่งลูกเสือกผสมพันธุ์ในภายหลังลูกเสือกก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้นทันใดนั้นพื้นที่บนชั้นที่เจ็ดก็เปลี่ยนไปและกลายเป็นทะเลทรยอนกว้างใหญ่บนพื้นที่สีเขียวใจกลางทะเลทรายมีลูกบอลขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่านนอศูนย์กลางประมาณหกสิบเมตรมีพิษอยู่ในก๊าซและแม้แต่ในตัวเองลูกเสือกหลัวเฟิงจ้องมองโครงร่างของมังกรดินหลัวเฟิงนึกถึงหนึ่งในสามทางตันที่ยิ่งใหญ่บนโลกทรงกลมลึกลับที่น่าสะพรึงกลัวในกรอบมังกรแม้แต่บาบาตะยังห้ามไม่ให้เขาแตะต้องสิ่งนั้น